สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ มาที่ นาของ น้าเขยครับผมน้าเขยกับน้าสาว มาดูนาของน้าเขยน้าสาวนะครับผม น้าเขยน้าสาวก็มาอยู่ที่นาเลยนะครับ ไม่ไม่อยู่บ้านครับผม มาอยู่ที่นาประจำเลยมาดูแล ต้นหมากรากไม้ต่างๆนะครับผม ต้นหมากรากไม้ต่างๆ ตัวนี้ก็คือทางลงไปไปทุ่งนาครับโอ้โหน้ำขังมากเลยครับพี่น้อง ฝนตกเมื่อเมื่อเช้านะครับ ผมน้ำขังมากเลยนะครับ ผม น้ำขังมากเลย แล้วก็มีสระน้ำบ่อน้ำด้วยนะครับ ผมโอ้น้ำแข็งน้ำเจิงเลยนะครับ ผม เนี่ยครับผมเป็น บ้านของ เอ่อ หลานชายลูกพี่ลูกน้องครับผม เพิ่งมาทำบ้านไว้ครับทาสีบ้านน่าน่ารักจุ๋มจิ๋มน่าอยู่เชียวนะครับ เพิ่งมาทาสีเสร็จแล้วก็กลับบ้านไปนะครับผม อันนี้ นะหลานชายนะครับก็เลี้ยงกระต่ายไว้นะครับ ผมโอ้โห กระต่ายพันธุ์พี่เลอพันธุ์เนื้อหรือพันธุ์พันธุ์หยัง
ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์มินิเล็ก
ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ เป็นกระต่ายพันธุ์เนื้อ เอาเอาไว้เลี้ยงเพื่อบริโภค หรือว่าเลี้ยงเพื่อสวยงาม
อ่า
อ๋อ เนี่ยครับท่านผู้ชม นั่นกระต่ายน่ารักเชียว โอ้พี่น้องกระต่ายเป็นเป็นตะแพงเด้อเด้อนี่จุงจุงจริงจริงนี่ โอ้ กระต่ายโอ้ต้องมาลายโตพี่น้องปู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 โอ้เป็นตะแพงแต่พี่น้องกระต่าย
เกือบสามสิบ
โอ้ เหลือสามสิบโต อืม
ใครอยากได้ก็มาซื้อเอาล่ะ
พี่น้อง อืมพอจะได้บ้านพลแดงด้วยพี่น้องเด้อกายนี่เลอะนี่
คู่ละพัน
คู่ละหนึ่งพันบาท อืม
มีให้เลือก
มีให้เลือกโอ้ตามสายพันธุ์ ตามสายพันธุ์สวยงามนะครับผมตัวอ้วนน่ารักเชียว จุ้มจิ้ม
ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์
พันธุ์ฮอลแลนด์กับเนเธอร์แลนด์เนาะ
มินิเล็ก
โอ้ โอ้ โอ้นี่ไง ท่านผู้ชมโอ้น่ารักเชียว โอ้น่ารักเชียว ท่านผู้ชมน่ารักเชียวโอ้ยนี่ตัวใหญ่มากตัวอ้วน โอ้ตัวแป๋วแป๋วอุ้ยโอ้ยอันนี้อันนี้น่าจะแพงนะอันนี้นะ
มินิเล็ก
อ๋ออันนี้บอก
อืม
อ๋อมันมันแพงนะนี่ นี่ตัวขนาดนี้นะมันแพงนะนี่ โอ
คู่ละพัน
้ คู่ละพันบาทนะครับพี่น้องสวยมากเลยนะครับเนี่ยผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะกระต่ายพันธุ์นี้นะครับผม โอ้โหสวยมากเลยครับพี่น้อง
ขนเรียบขนกำมะหยี่
เออเป็นขนเรียบเหมือนคำมะหยี่นะครับเนี่ยเหมือนคำมะหยี่เลยนะครับ เนี่ย โอ้เสียดายเอาออกมาดูไม่ได้เนาะ เอาออกมาดูไม่ได้อุ้ย โอ้ อันนี้ขนปุยนะครับ อันนี้ขนปุยนะครับ อันนี้พันธุ์อย่างอันนี้ขนปุยปุยอันนี้
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์เนาะ
หูตก
อืม ฮอลแลนด์นะครับ อันนี้ขนปุยน่ารักมากเลยพี่น้อง โอ้ย นะครับ น่ารักมากเลย นะครับ ตอนนี้น้าเขยกำลังเอาออกมาให้ดูนะครับผม กำลังเอาออกปกติกระต่ายก็จะหิ้วหู โอ้ย โอ้ยสวยมากเลยพี่น้องโอ้ย สวยมาก อันนี้คู่ละพัน ใช่ไหมอุ้ยสวยมากเลยครับพี่น้อง
อืม
พี่น้องสนใจนะครับกระต่ายสวยงามนะครับ บ้านโพนแดงนะครับ มีจำหน่ายนะครับ ผม อันนี้สวยมากเลยนะครับ
มินิเล็ก
ผมอุ้ยสวยมากน่ารักมากใครที่ชอบกระต่ายเชิญนะครับ บ้านโพนแดงนะครับ ผมอุ้ยดิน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 เอาเก็บเก็บน้องหน่อย เก็บน้องหน่อย ไอ้ที่ขนไอ้เรียบๆเนี่ยมันน่าสวยเนาะขนที่เป็นขนแบบไอ้กำมะหยี่นะ ที่เป็นขนกำมะหยี่นะเอาหญ้าเนี่ยมาเลี้ยงมันบ่
หญ้าหวาน
หญ้าหวานเนาะ
หัวอาหาร
เนี่ยหัวอาหาร อ๋อเลี้ยงด้วยหญ้าหวานแล้วก็หัวอาหารนะครับ ผม เนี่ยตัวนี้น่ารักครับพี่น้องเนี่ยนู่นนู่นน่ารักมากเลย โอ้ยปุกปุยมากเลย ปุกปุยมากเลยว่าไงลูก ว่าไงว่าไงลูกว่าไง โอ้ยสวยงาม บ้านพลแดงนะครับ ผมเชิญซื้อได้นะครับ ผม บ้านพลแดงนะครับใครที่รักรักสัตว์นะครับ รักสัตว์รักรักรักสัตว์รักกระต่ายนะครับ ผมโอ้สวยงามครับพี่น้อง อันนี้พันธุ์ยังไงนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนเธอร์แลนด์โอ้เนเธอร์แลนด์จะดิ้นหน่อย
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์พี่น้องพันธุ์เนเธอร์แลนด์ด้วยตัวขนาดนี้ยังขายได้อยู่รู้ว่าต้องเลี้ยงให้โตกว่าหน่อย
ขายได้แล้ว
ขายได้แล้ว อันนี้ตัวเท่าไหร่
มีคู่ละ แปดร้อย
คู่ละแปดร้อยเอาตัวเล็กจะแปดร้อยบาทนะครับ
อืม
คู่เล็กตัวละแปดร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็คือแม่มันจะไหมนี่
เออ
โอ้อุ้ยคอกนี้คอกนี้คอกนี้หลายตัวนะครับ พี่น้อง โอ้
นี่ออกมาอีก
หลายตัวมากเลยนะครับว่ายังมีอีกนะพี่น้องนะยังมีอีกนะครับ จะพาไปดูอีกนะครับ โอ้พี่น้อง เพิ่งคลอดครับผม ตัวเล็กๆโอ้เป็นตะแพงแต่พี่น้องเอ้ย โอ้ย นู้นนี่พี่น้องนี่ ตัวนี้น้อยนึงนี่พี่น้อง โอ้เป็นน้อยนึง โอ้เป็นตะแพงแท้ ตัวนี้น้อยนึง อืมลายเป็นตะแพงแต่พี่น้อง ลายขนาดเลยพี่น้องเป็นตะแพงแท้โอ้ย ลูกมันต้องปฐมพยาบาลให้ดีหน่อยเด้อนี่ให้มันรอดก่อนแล้วก็เอาไปเลี้ยงเอาไปดูแล โอ้ยสวยงามครับน้องยังตายังไม่ลืมเลยนะครับนี่ครอบใหม่ๆนะครับ
ยัง
ครอบยังใหม่ๆเลยนะครับ
เพิ่งได้อาทิตย์กว่า
ได้น้องพี่น้องกระต่ายกินกระต่ายกินยากพี่น้องพี่น้องโอ้เป็นแต่แพงแต่พี่น้องเอ้ยโอ้เป็นแต่แพงแต่พี่น้อง กระต่ายกระต่ายเป็นแต่แพงแต่พี่น้อง กระต่ายเป็นแต่แพงพอได้รักสัตว์มาเด้อบ้านพลแดงเด้อมีขาเด้อ มีใจอยู่บ้านพลแดงเด้อครับเด้อกระต่ายมันกำลังกินกุ๊กกิ๊ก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 อยู่
ถ้ายกคุยกันได้
อืมยกคู่ก็ได้นะ อืม หมูป่าครับพี่น้องอุ้ยขน
ไก่
อู้โอ้อันนี้ของแท้จริงๆนะครับมันจะไม่เหมือนหมู่บ้านเลยพี่น้อง
ไก่คักเลยแหละ
ลักษณะของมันก็คือจมูกมันจะยาวยื่นแล้วก็ตัวก็จะแหลม ลำตัวแบนนะครับพี่น้องอุ้ยนอนอุ้ยน่ารักเจ้า
อ่านอนลงอ่า
โอ้
ผู้อื่นห้ามบาย้
โอ ยฝุ่นห้ามันกัดเนาะ
อ่า
เราต้องคนคนคุ้นเคยเนาะ มันออกลูกอยู่บนนี้ตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวเมีย
ตัวเมียเนาะ โอ้พี่น้องหมูป่า โอ้ว่าหมูป่าพ่อพันธุ์ผู้พอนอนใช่ไหมอยู่พอเจ้าของมา หมูป่าของแท้ๆนะครับเด้อแต่ว่าเอามาเลี้ยงนะครับ ลักษณะหมูป่าคือจะไม่อ้วนกลมนะครับเขาจะตัวแบนๆนะครับเด้อผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนั่นแน่ลูกแหละ
ลุก ลุก
ลูกแหละ ลูกแหละ
ลุก
โอ้เนี่ยนะครับผมหมูป่า
เบิ่งแพงมัน
เนี่ยนะครับเนี่ยครับลักษณะของหมูป่านะครับจะมี
เบิ่งแพงมัน
ขนเป็นแผงยาว ดกนะครับผมขนเป็นแผงยาวดกแล้วก็ตัวลำตัวจะแบน ไม่อ้วนกลมเหมือนกับหมูบ้านนะครับผมเนี่ยคือหมูป่านะครับผม หมูป่าเนี่ยครับผมหมูป่านะครับลำลำตัวจะแบนนะครับผมแล้วก็
ซื้อมาซื้อมาตัวละสองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
อืม
อืมตัวแม่พันธุ์นะครับผมตัวละสองหมื่นสองนะครับตัวนี้นะครับหมูป่านะครับ ออกลูกจะคอกหรือยังนี่
ยัง
ยังมาออกเหรอเอาเพิ่งซื้อมาเหรอ
อืม ซื้อมาเลยปีแล้วละ
อ๋อได้ปีหนึ่งแล้วเอายังมาออกลูกไม่มีพ่อพันธุ์มาอยู่ด้วย
อืม บ่มีพอพันธุ์
อ๋อไม่มีพ่อพันธุ์ผสม โอ้ย นะครับผมผมก็ไม่กล้าจับนะกลัวเขาเงียบ <laughs> กลัวเขาเงียบมีตัวเดียวเนี่ยบอก
แม่ตัวใหญ่ยังตัวเดียว
อ๋อตัวใหญ่นั่งเนาะ
ลูกน้อย
ท่านผู้ชมครับลูกหมูป่าครับอุ้ยน่ารักเชียว
ลูกแปด
อืม ลูกหมูป่าครับท่านผู้ชมดูที่ดูเขาวิ่งอุ้ยวิ่งซน
เลือดแปดสิบ
วิ่งเร็วมากเลยนะครับหมูป่านะครับผม นี่หมูป่านะครับลูกหมูป่า อืมอันนี้ก็ซื้อมาเนี่ยเนาะ
แม่เธอลูกมันพอเอานี่แม่พันธุ์ขายเบิดล่ะ
อ๋อ
ยังเหลือสองตัวนี่ล่ะ
อ๋อแม่พันธุ์ขายหมดแล้วเหลือแต่ลูกมันนะครับผม ตอนนี้เป็นเหลือแต่ลูกหมูป่านะครับตัวผู้ตัวแม่นี่
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
โอ้ได้คู่พอดี ได้คู่พอดีเนี่ยนะครับผมหมูป่านะครับผมผมก็ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นหมูป่าตอนนี้เราสามารถเลี้ยงได้นะครับผมเราสามารถเลี้ยงได้แต่ก็มี นะเคยพบอีกคนหนึ่งเขาก็ไปชอบล่าหมูป่าที่ภูพานนะครับผม เขาก็ไปล่าหมูป่าเป็นหมูป่าธรรมชาติที่ไม่ได้เลี้ยงแต่อันนี้เป็นหมูป่าเลี้ยงนะครับผมสนใจที่บ้านพลแดงนะครับ มีถ้าให้โตกว่านี้ก่อนนะครับเพราะวันนี้มันยังเล็กอยู่นะครับผม ตัวมันยังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวอยู่คู่เดียว
เอาไปหัน เอาไปหัน
อ๋อเขานิยมทำเป็นหมูหันนะ นิยมทำเป็นหมูหันนะครับ
ตัวละหกร้อย
อ๋อตัวละหกร้อย อันนี้คือตัวละหกร้อยบาทนะครับผมเขานิยมทำเป็นหมูป่าหันนะครับ สนใจที่บ้านพลแดงด้วยครับเด้อ สนใจที่บ้านพลแดงด้วยครับเด้อ
เอามา
ครับผม
เอามาแต้ม
ครับผมตอนนี้ผมก็ ได้พามาดูหมูป่านะครับผม หมูป่าที่แท้นะครับแต่ว่าเลี้ยงนะครับผม ผมก็มาดูกับ ให้น้าเขยพามาดูนะครับผม มาผ่านมานาหลายครั้งแต่ไม่เคยเข้ามาดูเลย วันนี้ได้โอกาสดีครับผมก็เลยพามาดูนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ